สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่สถานีรถไฟใช่ไหมสถานีรถไฟกลางบางซื่อเพราะว่าเมย์จะนั่งรถไฟไปเที่ยว one day trip กันที่
อยุธยา เราอยู่ตรงนี้ ปั่นตรงก็ซอยตรงข้ามเล็กๆนี่ไป
เพิ่งรู้นะเนี่ยทุกคนถ้าเกิดใครมาถือว่าเลิศนะอลังการ ประเด็นคืออยากจะบอกว่าการเดินทางด้วยรถไฟเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเมย์ตอนนี้ก็คือกำลังหลงทางอยู่นะคะว่าจะต้องเดินไปไหนอะไรยังไงถ้าเกิดใครไม่เคยมาก็อาจจะต้องแบบเผื่อเวลาในการเดินทางนิดนึงนะคะ
ต้องซื้อรถก่อนออก2 ชั่วโมง
ได้ตั๋วแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์เร่งรีบแล้วก็มีเรื่องพีคอย่างหนึ่งก็คือได้เป็นตั๋วยืนเพราะว่ามันไม่มีรอบแล้วเราก็แบบจองกระชั้นชิดมากๆใช่ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน
แล้วมันก็คือตอนนี้เลยเราต้องไปแล้ว
คือเราอาจจะแบบออกจากบ้านสายไปนิดนึงแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะมาระยะสั้นนะให้มาจองล่วงหน้านิดนึงนะคะแล้วเขาไม่ได้มีรอบแบบถี่ขนาดนั้นอะเก็ตป่ะมันจะมีแบบเว้นอีกรอบนึงคือรอบเที่ยงซึ่งมันจะอีก2 ชั่วโมงอะแต่ประเด็นคือเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าที่นั่งแบบมันว่างอะก็สามารถเข้าไปนั่งได้แต่ถ้าไม่มีก็ต้องยืนเข้าใจปะคือสมมติว่าที่นั่งตรงนั้นอะมันว่างใช่ปะเราไปนั่งปุ๊บแล้วพอถึงสถานีอะไรปุ๊บแล้วมีคนขึ้นมานั่งเราก็ต้องยืนเลย ตอนนี้อยู่บนรถไฟนะคะ จะมาถ่าย What's in my bag ให้ดูว่าพกอะไรมาเพราะไม่มีอะไรทำก็คือยืนอยู่เฉยๆแบบนี้ วันนี้คือเราจะไปด้วยตัวเองคือไม่มีรถไม่มีอะไรก็เลยจะต้องเตรียมอุปกรณ์มาเยอะนิดนึงก็จะมีเป็น power bank พกมา แล้วก็จะมีหมวก แว่นตากันแดดทิชชู่ เสื้อกันฝนคือเตรียมมาแบบสำหรับแบบทุกฤดูว่าแบบเตรียมพร้อมสุดๆมีเป็นในนี้ด้วย สเปรย์กันแดด พัดลมซึ่งมันเปิดอยู่ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือหูฟังที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ทุกคน หูฟังอันนี้นะคะ จะเป็นของ Sony รุ่น WF 1000X Mark 5 นะคะ คือที่เมย์ใช้เป็นอันนี้เพราะว่าทุกคนได้ยินใช่ไหมว่าตอนเนี้ยเสียงมันดังมาก ดังแบบไม่รู้ในเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้เขาจะสามารถช่วยเกี่ยวกับการตัดเสียงรบกวนได้อย่างเช่นเวลาที่เมย์ขึ้นเครื่องบินไปรถทัวร์รถไฟอะไรเงี้ยแนะนำมากว่าควรที่จะมี ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีมากกว่าตัวอื่นๆที่ผ่านมาคือเมื่อกี้เมย์ใช้ใช่ป่ะเมย์ก็เปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ใส่ไปด้วยเสียงรบกวนที่เป็นเสียงรบกวนภายนอกแทบจะไม่ได้ยินเลยทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครไม่ชอบหูฟังแบบจุ๊บแบบจุ๊บหูเนี่ยคือปกติเมย์ไม่ชอบแต่ว่าอันนี้มันดีมากตรงที่ว่าที่จุ๊บหูเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นแบบซิลิโคนนะคะแต่ว่าเขาเป็น memory foam ซึ่ง memory foam เนี่ยมันเวลาใส่ไปแล้วมันจะไม่อึดอัดเข้าตัวซิลิโคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เขาจะมีไซส์ให้เปลี่ยนด้วยอย่างเมย์ใช้เป็นไซส์เล็กสุดก็คือ XS มันจะมีไปถึง L เลยถ้าเกิดใครหูใหญ่ก็สามารถเปลี่ยนแล้วมันจะได้เหมาะสมกับหูเราเวลาใส่มันจะได้สบายนะคะเวลาฟังเพลงอยากจะบอกว่ามันฟังเพลงแล้วมันเพราะมากทุกคนยิ่งถ้าเกิดเพลงไหนที่มีคุณภาพเสียงที่แบบไฟล์สูงๆมันเหมือนไปอีกโลกหนึ่งอะแล้วมันก็สามารถตัดเสียงรบกวนด้วยก็คือแบบ ลอยไปในอากาศแนะนำมากๆก็ตอนนี้ใกล้จะถึงอยุธยาแล้วนะคะเดี๋ยวใช้เป็นตัวเนี่ยแหละเพราะตัวเนี่ยเสียงดังมากๆ คือตอนนี้อยู่อยุธยาแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราจะซื้อตั๋วขากลับไว้ก่อนเผื่อว่าขากลับเราจะไม่มีที่นั่ง
เราได้ทำการจองตั๋วขากลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าแถวยาวมาก คือตอนแรกไม่ยาว แต่ว่าพอเราต่อไปแป๊บเดียวอะฝรั่งเริ่มมาต่อกันยาวมากๆ
ใช่ คือเหมือนเขาก็มีประสบการณ์เหมือนเราอะว่าแบบถ้าสมมติว่ามาจองแบบกระชั้นชิดหรือว่าจองไม่ทันก็คือจะไม่มีกลับ อย่างเมื่อกี้คือไม่มีรถกลับแล้วนะ ยกเว้นตั๋วแบบแอร์ ซึ่งแบบแอร์จะราคาสูงกว่า อย่างถ้าสมมติว่าเป็นแบบลมแบบธรรมดาจะเป็นแบบ 20 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบแอร์มันจะพุ่งไป 200 กว่าบาทเพื่อ10 เท่า แต่เราไม่ซีเรียสตรงนั้น <laughs> เพราะเรารู้สึกว่าแบบยืนเมื่อกี้คือแบบไม่ไหวแล้วคือถามว่า
ยอมแล้ว เรายอมเอาจริงมันไม่นานเว้ย
ใช่มันไม่นานแล้วถามว่าเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยแต่ว่ามันปวดขาปวดตัวไง
คือเราคิดว่าถ้าทั้งวันอ่ะเราต้องไปปั่นจักรยานไปนู่นไปนี่เราต้องยมมากแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าขากลับเรานั่งแบบสบายๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วคือตอนนี้หลังจากที่เราลงมาแล้วเรามีแผนจะไปปั่นจักรยานรอบเกาะอยุธยากันนะคะไม่ได้รอบเกาะแต่คือใช้แบบพาหนะก็คือการปั่นจักรยาน
ใช่
ใช่
ก็เมื่อกี้พูดอยู่ปั่นจักรยานรอบเกาะ
ไม่แต่เราไม่ได้รอบเกาะไง
อ๋อ
คือเราจะไปไม่เรา
แค่ปั่นๆเฉยๆ
พอเราไม่ไหว
แค่นี้ก็จะแบบตุยแล้ว
เอาภาพใช่ไหม
ใช่เอาภาพ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือเพื่อข้ามฟากแล้วค่อยไปเช่าจักรยานนะคะ คือความจริงมันมีจักรยานฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าปั่นจักรยานจากฝั่งนี้ไปมันจะต้องข้ามสะพาน ซึ่งมันจะค่อนข้างไกล เช่าจักรยานกันนะคะ ขึ้นจากเรือตรงนั้นมาแล้วก็เจอร้านเลย
เราอยู่ตรงนี้ปั่นตรงซอยตรงข้ามเล็กๆนี่ไปนะครับ จะเป็นทางลัดตรงสุดเลยจนกว่าจะเห็นกำแพงวัดประมาณสัก5-6 นาทีเห็นกำแพงวัดวัดมหาธาตุเลย ติดกับหลวงพ่อมงคลบพิตรวัดพระรามแล้วก็ปางช้าง
ที่แรกที่เราจะไปนะคะชื่อว่าร้านปางวิว ก็คือตรงขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลย ไม่ไกลขับง่ายแต่ว่า 1.4 กิโล สนุกปะ
สนุกจ้า
เพลินดีเนาะคือเขามีเป็นแบบทางลัดให้เรา
อย่างน้อยก็
ไม่ใช่ทางลัดอะแต่ว่ามันตรงมาแล้วถึงเลย
เอาจริง ถ้าสมมติว่าเดินจริงๆอ่ะ มันจะร้อนเพราะว่ามันไม่มีลมเว้ยแต่อันนี้คือแบบมันยังมีลมแบบสวนตัวเรามาหน่อย
ใช่ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กก่อนนะคะ เพราะเราหิวข้าวมาก ซึ่งสถานที่เราไปมันอยู่ละแวกเดียวกันเลยทุกคนก็คือแบบใกล้ๆกันเลย ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า
น่าจะเป็นบ้านเขามั้งนะ
ป้าเล็กได้มิชลินด้วยอ่ะปี 2022 อย่างเวอร์ มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยว ฉันอีสแค่อันเดียว ทุกคนต่างเตือนว่ามันเล็กนะ ให้สั่งสองนะ แต่ว่าฉันสั่งแค่อันเดียวมาก้างกินอะไร
เสื้อเลอะนะ เส้นเล็กทั้งแห้งและน้ำ
แห้งแล้วนะ ปะปนกันไป
อยากลองอยากลอง
มีน่ะ
บะหมี่หมูไม่ผักสอง
สองใหญ่หมูไม่ผักจ้า ตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กนะคะ เมย์สั่งเป็น ใหญ่น้ำหมูมา ซึ่งตอนที่ไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าร้านนี้คือเด็ดมาก แล้วก็พอมาถึงอยุธยาคนในพื้นที่แบบคุณลุงคุณป้า พอถามข้างทางปุ๊บเขาก็บอกว่าให้มากินร้านนี้อร่อยก็เลยแบบมากินดู East East Left East แซ่บเปรี้ยวและเผ็ด
มันนัวมันนัว
เปรี้ยวและเผ็ด ลุยกันต่อจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมหาธาตุนะคะ เป็นสถานที่แรก คือรู้สึกว่าผ่านมาเยอะมากๆแล้วในวันนี้คือหมายถึงว่ามันแบบ
อ่าใช่
เหนื่อยอะ
เหมือนมันนานมากแล้วอ่ะ
ใช่ แต่ว่าเพิ่งถึงที่แรกนะคะ ก็คือวัดมหาธาตุ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรเข้าชมก่อน เขามีร่มให้ยืมด้วยนะคะ ทุกคนสามารถหยิบมาได้เลย แล้วก็มาคืนในจุดๆนี้ ดีจังกางเป็นแถวเลย นี่จากป้ายดำชมพูขนาดนี้ ก็คือลิซ่ายืนอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย ทุกคนถ้าเกิดใครมาก็คือวัดมหาธาตุนะคะ นี่เล็บลิซ่า ยืนถ่ายตรงนี้ มันค่อนข้างสูงมากเลยแต่ละขั้น คือคนสมัยก่อนเขาตัวสูงปะเคยได้ยินมาว่าเขาจะตัวใหญ่กว่าคนสมัยนี้
แล้วทำไมสมัยนี้ตัวเล็กลงเรื่อยๆอะ
ไม่รู้ มีนมุมนี้สวย เมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู สวยสวยดูเหมือนแบบข้ามมิติไปอะทุกคนอันนี้คือเมย์มาถ่ายรูปตรงเมื่อกี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าออกมาเป็นยังไง แล้วเสร็จปุ๊บอยู่ดีก็มีคนมาต่อคิวถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย ก็เลยต้องมายืนหลบตรงนี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นจะแบบไปโดนเขา ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าใครขับจักรยานมาก็สามารถขับจักรยานเข้าไปข้างในตรงนี้ได้นะ คือข้างในเนี่ยจะเป็นแบบเวิ้งเหมือนเป็นแบบดินแดน
เป็นเวิ้งเลย
ที่มีแบบบึงพระรามมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีวัดเวิ้งเดียวกัน
ใช่ แวะเออเวิ้งเดียวกันเลยอะ
เดี๋ยวเราจะขับจักรยานเข้าไปเพราะว่าเราอะจองตั๋วกลับตั้ง6 โมงเย็นมีเวลาเหลือเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะขับจักรยานเข้า
ขับมาจอดตรงนี้นะคะ เห็นว่าตรงนี้มีสะพานแล้วก็จะมีวัดอยู่ตรงนู้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดอะไร เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนพระปรางอะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันก่อน ตัวนงวิวน้ำก็สวยอะ มันก็เป็นแบบ feel good ดีเนอะในการมาปั่นอะเพราะว่าตรงนี้คือเราสามารถเข้ามาได้เลย
อืม
ที่นี่เขาเรียกว่าสวนสาธารณะบึงพระรามนะคะ
อืม
สามารถปั่นจักรยานเข้ามาได้ แล้วก็บรรยากาศดีมีบึง
อืม
แบบนี้ แล้วก็มีแม่น้ำแล้วก็รอบๆก็คือจะมีวัดเต็มไปหมด นี่นะคะ เราขับจักรยานมากันที่ร้านปางวิวเป็นคาเฟ่อยู่ตรงนี้ เขาอยากกินเป็นเมนู signature เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นสายไหม คือที่อยุธยาดังเรื่องสายไหมไง
นึกออก
เออเขาก็เลยจะเป็นแบบอยู่ในเมนูอะไรเงี้ย แล้วมันน่ากิน ฉันแบบไปหาข้อมูลมาแล้ว นี่ไงเจอแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนแบบเซตยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็จะมีเป็นนั้นใส่เข้าไป ถ้ารู้สึกว่าเป็นจังหวัดอื่นไม่มีอะสายไหม get ปะแต่ถ้าจังหวัดนี้เราต้องกิน เอาเลย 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 มาแล้วนะคะของเมย์เป็นกาแฟแล้วก็มีเป็นแบบสายไหมข้างบน รู้สึกว่ามันเป็นแบบ signature ดีก็เลยแบบสั่งมา อันนี้จะเป็นเซตบิงซูที่สั่งมานะคะ ก็จะเป็นไข่มุก ขนมปัง สายไหม แล้วก็อันนั้นเป็นสังขยาไว้ราดได้ อันนี้ก็จะเป็นไอติม หน้าอีสจัง ไม่หกว่ะ
อะไรวะ
ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ชื่อว่าปางวิวนะคะ คือตรงนี้อ่ะพอมองออกไปอ่ะมันจะเป็นแบบวิวเป็นพระปางอ่ะทุกคนคือมันสวยมาก แต่ว่าที่นี่อาจจะแบบเสียงรบกวนเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เมย์นั่งใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ มันจะมีแบบเสียงเครื่องปั่นอะไรนิดนึง ซึ่งอยากจะบอกว่าเมย์รู้สึกคิดถูกมากที่พกหูฟังตัวนี้มา เพราะว่าเมื่อกี้มีงานด่วนเข้ามาที่จำเป็นที่จะต้องรีบตัด แล้วก็รีบส่งให้ลูกค้าวันนี้ แล้วในแบบคาเฟ่เนี่ยคือเสียงค่อนข้างดังใช่ปะแต่ว่าตัวนี้เวลาที่เอามาใส่แล้วก็ตัดคลิปอะไรเงี้ยก็คือตัดเสียงรบกวนแบบออกไปหมดเลยนะคะ ดีมากๆ เดี๋ยวจะมานั่งทำงานอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่า อากาศตอนนี้อ่ะแดดเริ่มหายไปแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้คือแดดแบบแดดแรงมาก เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกจ้าแต่ว่าข้างหลัง
สวยข้างหลังสวย สวยมาก มิ้นบอกว่าวิวนี้ดี
ไม่งั้นเราจะหลบฝนยาก
แต่ว่า มืดตรึบมาแล้ว
ไม่งั้นเราจะหลบ
ขี่จักรยานมา 1 นาทีข้ามฝั่งจากร้านปางวิวก็คือจะมาถึงวัดราชบูรณะนะคะ ซึ่งวิวของร้านปางวิวอ่ะมันจะสามารถมองเห็นมาที่ น่าจะเป็นพระปางของวัดราชบูรณะได้ มีที่จอดจักรยานเหมือนเดิมนะคะ ในทุกๆที่ น่ารักจังเลย
เขาก็อยู่ให้เขารู้จัก
ดูทำหน้า
วัดราชบูรณะส่วนตัวชอบเพราะว่ามันทะลุไปเลยอะสวยอะนะเอาจริงอะ
มุมนี้สวยวะ
สวยมากเลย
ที่นี่ก็มีร่มให้ยืมนะคะ ซึ่งตอนนี้อากาศมันแบบแดดร่มลมตกแล้ว เพราะว่าความมืดมันกำลังจะคืบคลานเข้ามา
ฝนกำลังจะตก
ใช่ก็เลยหยิบร่มไปด้วยนะคะ เมื่อกี้กันแดดแต่ตอนนี้คือกันฝน
กันแดด กันฝนเฮ้ยแต่ตอนนี้อากาศดีเลยกำลังดีเลย
ใช่ใช่อากาศดี เฮ้ยเข้าไปทางนี้ไหม
เราออกไม่สุดจอ
เห็นปะข้างบนอะ
ใช่ที่เป็นรูปคล้ายๆครุฑนาคหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ คือแต่ว่าก็เป็นของราชบูรณะ
ใช่
คิดว่าเราเดินขึ้นทางนี้ได้เว้ยเห็นน้องเขาเดิน
สามารถขึ้นเข้าไปได้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าพูดในคลิปไปหรือยัง แต่ว่าเมื่อวันก่อนไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่าวัดที่อยุธยาจะมีวัดเยอะมาก เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดสมมติว่าสร้างวัดจะได้แบบไปในสู่ภพภูมิที่ดีมีบุญเพิ่มขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็วัดแต่ละวัดนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีแบบกำลังทรัพย์ในการสร้างอ่ะ เขาจะตั้งชื่อวัดเป็นชื่อของเขาเอง
ขั้นมันเล็กมากแต่ว่า
เป็นอะไรที่แบบใหม่และเก่า นี่ขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็ลงเข้ามาข้างในไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่ามีแต่ต่างชาติเข้ามา เนี่ย ค้างคาวอ่ะ มีค้างคาว คืออะไร กลิ่นที่เราคิดว่ามันคือฉี่น่าจะเป็นของค้างคาว เนื่องด้วยเวลาเหลือนะคะ เลยกลับมาที่วัดมหาธาตุอีกที เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้มาตรงพระเศียรที่มีเถาวัลย์คุม ก็เลยมาอีกรอบนะ เราอยู่ในโซนนี้อยู่แล้ว เราต้องรอเวลาตั้ง6 โมงเย็น
อืม
มันยังไม่ถึงสักที
ก็เลยมาดูหน่อยดีกว่าเพราะเราก็มาถึงนี่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแต่ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่คนแบบ ถ่ายกันเยอะมาก อันนี้คือหน้าตาให้เห็นภาพจำลองนะคะ ว่าเมื่อก่อนเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน ถือว่าเลิศนะอลังการ
แต่ pattern เขาชอบเป็นอย่างเงี้ยโบสถ์ใหญ่โบสถ์ใหญ่แล้วก็มาเรื่อยอย่างเงี้ย
เป็น pattern อะ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นอย่างที่เห็นนะคะ เป็นแบบอิฐสีน้ำตาลตามกาลเวลาแหละ 400 กว่าปี ทุกคนในการที่มีล่ามมาบอกในสถานที่ต่างๆ ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนแรกรู้สึกแบบเราคนไทยมันไม่จำเป็นใช่ไหม
อืม อืม
แต่พอมานั่งคิดดีๆแล้วรู้สึกว่าเราจะได้อินไปกับสถานที่ได้ ก็ลองไปจ้างพี่ไกด์มาก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นทั้งเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งเศสรัสเซีย
คนไทยก็มี
อังกฤษคนไทยก็มี
ไม่ถามว่าป้ายมีบอกไหมมีแต่แค่ถ้าสมมติว่ามีคนมาเล่ามันจะมีความแบบ
อิน
มีความอินมีความอะไรมากกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ย
ถึงเวลามาคืนจักรยานแล้วนะคะ เช่าที่ร้านนี้ December House นี่มีทั้งจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์อะไรให้เช่าเต็มไปหมด บ๊ายบายสิ ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ท่าเรืออยู่ตรงนู้น ซูมไป เดินไปขึ้นเรือกันนะคะ คนละ10 บาท เผื่อใครอยากจะนั่งเป็นตุกๆนะคะ ค่าโดยสารก็เท่านี้เลย ดูได้ ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่นะคะ ก็คือคาเฟ่ติดกับ สถานีเลย ก็คือสถานีอยู่ตรงนี้ แล้วคาเฟ่ก็อยู่ตรงนี้ จะปิดคลิปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรถตอนรอบ6 โมง ตอนนี้เป็นเวลา5 โมง เท่ากับว่าเราต้องรอ1 ชั่วโมง ก็เลยมานั่งที่คาเฟ่นี้ มันจะมีเป็นน้ำแล้วก็อาหารขาย เมย์ก็สั่งเป็นชาแล้วก็เป๊ปซี่มากิน เพราะว่าแบบกระหายมากๆ ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่แบบเลิศนะ ชอบเป็นหนึ่งในทริปที่ชอบ แต่ว่าเหนื่อย แต่คือแบบประเทศไทยไปที่ไหนยังไงก็ร้อน
เป็นไงแล้ว
ยังไงก็เหงื่อแตก ไปเหนือก็เหงื่อแตก
ถ้าอากาศเย็นอ่ะโอเคเลยฟินมาก
ใช่คือมันดีมาก แล้วก็ปั่นจักรยานคือมันไม่เหนื่อยอย่างที่คิด
เพิ่มขึ้น
ใช่ มันไม่เหนื่อย แต่ตอนแรกเข้าใจว่ามันต้องขับแบบ2 กิโล3-4 กิโล คือเราไม่ได้เตรียมร่างกายมา get ปะก็ถือว่าเป็นทริปที่แบบแนะนำถ้าเกิดใครที่แบบไม่มีรถยนต์ส่วนตัว หรือว่าอยากจะเที่ยวแบบประหยัดงบอ่ะ อันนี้คือถือว่าดีเลย อย่างขามา 20 บาท เพราะว่าเป็นแบบร้อน แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเย็นขากลับแบบเมย์อยู่ที่ 261 บาทนะคะ ความจริงแล้วเราจะขึ้นรถเที่ยวที่ 18:06 น.แต่ว่าเกิดเหตุการณ์delay นะคะ กลายเป็น 18:40 น.แทน ถึงเวลาแล้วจ้ะ จะกลับบ้านแล้วจ้ะ
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วกลับบ้าน
หลังจาก delay มา 40 นาที เขาจะมาประกาศ ซึ่ง
โอ้ลุงแล้วอะ
การเดินทางด้วยรถไฟตอนนี้คือยังไม่ชินเลยแบบไม่รู้ว่าจะยังไง
งงอ่ะ
ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ happy มากกับทริปนี้ อันนี้คือพูดจริง ๆ เลยนะ รู้สึกว่ามันเป็นทริปที่เหนื่อยแต่สนุกมากๆ ถ้าเกิดมีอนาคตก็คืออยากที่จะ
มีอนาคตดิ
ทำอีก มีในอนาคตก็อยากที่จะทำอีก คือความจริงแล้วอ่ะ การเกิดทริปนี้อ่ะมันเกิดขึ้นจากว่าตอนนี้ทางรถไฟอ่ะเขาจะมีจัดเป็นทริป
อ่าฮะ
one day trip ไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อ๋อ ใช่
แต่ทีนี้คือเขาจะมีแค่วันเสาร์กับอาทิตย์ แล้วก็มีแค่3 เดือนเท่านั้น แต่เราจองไม่ทัน
จองช้าไปเรารู้ช้าไป
ใช่ คือแบบมันเต็มแบบไม่ว่าจะชั้น1ชั้น2ชั้น3คือเต็มหมด
เขาไม่ได้มีแค่เขื่อนป่าสักเขามีหลายๆที่เว้ยไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้มันไฮไลท์ไงมีแค่ 3 เดือน
อ่าใช่ใช่
ก็เลยจะจองไป สุดท้ายจองไม่ได้ ก็เลยแบบโอเคอยุธยายอมใจ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าเกิดใครแบบงบจำกัด หรือไม่ก็แบบมีเวลาวันเดียว อยากจะลอง adventure อะไรเงี้ย ก็คือมาแค่นี้เลย ถือว่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันก็ไปแล้วค่ะ
บาย